สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เรียกว่าห่างหายกันไปนานนะ ไอเทมเด็ดในเซเว่นนะคะ 10 อย่างด้วยกันนะเป็นของถูกและดีนะคะ ซึ่งแอมมาเคยทำคลิปแบบนี้เมื่อประมาณปีหรือ 2 ปีที่แล้วแล้วคนดูแบบเกือบ 800,000 พอแอมย้อนกลับไปดูแล้วเฮ้ยจริง ๆ แล้วทำไมแบบปีนี้แอมไม่ทำอัปเดตอีกเพราะว่ามันมีของหลายอย่างที่แอมใช้จริง ๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เอาอย่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาดูกันเลยว่า 10 อย่างที่แอมจะมาพูดเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะอย่างแรกนะคะคิดว่าตัวเนี้ยเพื่อนๆอาจจะแบบเคยเห็นแอมใช้ใน how to หรือว่ารีวิวหรือว่าอะไรไปแล้วนะคะซึ่งเป็นของที่แอมชอบจริงๆแล้วก็ใช้ด้วยนะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็น BB นะคะของนามิตัวนี้นะเป็นซองสีดำนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยที่แอมชอบนะจริงๆแอมชอบรุ่น CC ของเขาด้วยที่ก็ออกมาก่อนหน้านี้แต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาจะปกปิดมากกว่านะคะแล้วก็เนื้อของเขาจะเป็นแบบเนื้อเหลืองๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแทนนะสามารถใช้ได้นะคะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เวลาเกลี่ยนะคะเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะตัวนี้เขาจะปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนผสมของเขาอ่ะจะช่วยปรับให้ผิวเราอ่ะกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็ลดพวกจุดด่างดำด้วยเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นนักศึกษาหรือเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ได้นะเพราะว่าแอมว่ามันดีนะคือปกปิดดีแต่ว่าถ้าเราต้องการการปกปิดที่มากหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเพิ่ม layer ในการลงไปนะคะป้องกันแสงแดดนะคะกันน้ำกันเหงื่อนะแล้วก็ควบคุมความมันด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเวลาที่แบบใครถามแอมในเพจอย่างเงี้ยแอมจะแนะนำตัวนี้เสมอนะในเซเว่นเพราะว่ามันแบบดีจริงๆนะคะต่อมาตัวที่2นะคะที่แอมจะนำมาพูดถึงนะเรียกว่าเป็นของที่แบบใช้มากันตั้งแต่รุ่นแม่เลยมั้งนั่นก็คือนี่เลยน้ำมันมะกอกจำปาทองนะคะขายในเซเว่น15 บาทหรือ 12 บาทนี่แหละจำไม่ได้แหละแต่ว่าเวลาที่แอมใช้แอมไม่ได้ใช้ทาตัวนะคะส่วนใหญ่คนจะชอบใช้ทาตัวใช่ปะแต่แอมเอามาหมักผมนะฟังไม่ผิดแน่นอนแอมจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยแปลกๆนะแอมจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะน้ำผึ้งนะแล้วก็น้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะผสมด้วยแบบสัดส่วนที่มันเท่าๆกันนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ร้านทำผมอ่ะเขาแนะนำมานะคือเวลาที่แอมแบบผสมเจ้า3ตัวนี้ลงไปนะคะแอมก็จะผสมเท่าๆกันแล้วก็แอมจะหมักนะตั้งแต่กลางผมนะคะไปจนถึงปลายผมนะเพราะว่าผมแอมอะทำสีค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สูตรนี้จะทำให้ผมเราอะไม่เป็นวุ้นแล้วก็ผมแข็งแรงมากขึ้นนะคะแอมก็ทำเป็นประจำเลยนะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตั้งแต่โคนผมนะเพราะว่าถ้าทำตั้งแต่ตรงเนี้ยมันจะมันๆไงมันก็ไม่โอเคนะทำแค่ปลายก็พอนะคะมาต่อที่ชิ้นที่3เนี่ยจะนำมาพูดถึงนะนั่นก็คือนี่เลยสมูทโตะนะคะตัวนี้เขาจะเป็น sleeping serum นะซึ่งเวลาที่แอมใช้แอมจะทากลางคืนหนาๆไปเลยนะแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวมันนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เนาะก็จะให้ดูเนื้อก่อนนะซึ่งเนื้อตัวนี้เวลาที่แอมทากลางคืนนะแอมจะทาแบบหนาๆไปเลยนะคะทั้งหน้าแล้วก็ลำคอนะเขาจะมีส่วนผสมนะคะของว่านหางจระเข้นะมะเขือเทศเมือกหอยทากนะคะแล้วก็ทีทีนะจะช่วยแบบว่า ลดการอักเสบของผิวลดความมันบนใบหน้านะคะกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยแบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคือจะเป็นเจลๆคือมันเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเนาะแอมก็เลยชอบก็ลองดูกันนะสำหรับสาวๆที่แบบอยากหา sleeping serum สักตัวนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาดีนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะมาต่อที่ตัวที่4นะคะซึ่งตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวนะหรือว่าคนที่ไม่อยากให้สิวเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำๆนะคะแอมจะใช้ตัวนี้เลยนะแอมจะชอบพกเวลาที่แบบเดินทางหรือว่าเวลาที่เป็นสิวนะคะนั่นก็คือนี่เลยของ PhD นะตัวนี้เขาจะเป็น Advanced Acne นะคะคือจะช่วยแบบว่าปกป้องการเกิดสิวลดความมันนะคะแล้วก็ไม่ให้สิวเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำๆนะเพราะว่าเขาจะเป็นเทคโนโลยีนะคะ Extra b i v i n u m นะคือจะเป็นเหล็กในนะคะซึ่งเหล็กในเนี่ยเขาจะช่วยออกฤทธิ์ในการแบบว่าขจัดพวกสิวหรือแบคทีเรียนะรวมถึงลดความมันบนใบหน้านะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนเนาะเวลาที่แอมใช้นะคะคือเขาจะมาเป็นเซตแบบเนี้ยจะใช้โฟมล้างหน้าก่อนนะคะตัวนี้เวลาใช้แล้วแบบรู้สึกว่าหน้าไม่ตึงไม่อะไรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบคลีนพวกเครื่องสำอางได้ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็หลังจากที่แอมใช้โฟมล้างหน้าเสร็จนะแอมจะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะใช้หมดไปแบบเป็นครึ่งแล้วนะเพราะว่าตัวเนี้ยเพื่อนๆจะชอบถามแอมว่าโทนเนอร์มันจะต่างกับน้ำเกลือเช็ดแผลยังไงคือน้ำเกลือเช็ดแผลเนี่ยเขาจะช่วย clean หน้าเฉยๆแต่ว่าโทนเนอร์เนี่ยจะ clean หน้าด้วยแล้วก็เขาจะมีพวกสารบำรุงหรือว่าสารที่แบบเขาเรียกว่ากำจัดพวกการเกิดสิวหรือว่าความมันด้วยนะคะหลังจากที่แอมใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วนะแอมก็จะมาใช้ครีมนะคะซึ่งแอมจะบีบครีมให้ดูนิดนึงเนาะ ซึ่งครีมมันจะหมดแล้วล่ะก็เวลาที่ใช้นะคะแอมก็ มันจะเป็นครีมขาวๆแบบนี้เนาะเวลาที่ใช้แอมก็จะทาทั้งหน้าแล้วก็ลำคอนะใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าสิวมันแห้งเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เป็นพวกรอยดำด้วยนะแอมก็จะทาไปเลยนะคะประมาณนี้นะเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแบบคือมันซึมง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะก็ลองดูกันเนาะสำหรับสาวๆที่แบบเป็นสิวหรือว่าไม่อยากให้สิวเป็นซ้ำนะคะเขาก็จะมาเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่ตัวที่5เนี่ยจะนำมาพูดถึงนะซึ่งตัวนี้แอมเคยพูดไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอแป้งฝุ่นถูกและดีนะแอมซื้อตามแม่นะคะเพราะว่าแม่มาใช้นะนั่นก็คือนี่เลยแป้งฝุ่นของเดลิฟธนาคารนะคะตัวนี้เขาจะแบบว่ามีแบบว่าเขาเรียกว่าไม้ธนาคารผสมอยู่ด้วยซึ่งตัวนี้ที่แอมชอบนะคะเนื่องจากแป้งเขาจะเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแทนใช้แล้วน่าจะไม่เทานะผิวอะไรก็ใช้ได้นะแต่ว่ากลิ่นมันจะแบบไม่ใช่สมุนไพรไปเลยแต่แบบกลิ่นมันจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะเพราะว่าทาไประหว่างวันมันก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็แบบเน้นเนื้อแป้งมากกว่านะคะต่อมานะคะมาต่อที่ตัวที่6นะจะเป็นกันแดดนะคะที่แอมแบบว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะนั่นก็คือนี่เลยของ L'Oreal นะคะตัวนี้เขาจะเป็น UV Perfect นะซึ่งเนื้อของเขาอ่ะเขาจะเป็นครีมกันแดดแบบเนื้อสีครีมครีมนิดนึงเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่ทาไปอ่ะคือเขาจะแบบกลืนไปกับผิวเลยนะคะแล้วก็ไม่ลอยนะเขาจะป้องกันแดดนะคะ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะแล้วก็เป็นรองแบบว่า UV นะคือแบบปกป้องกันแดดนะคะได้ยาวนานนะเวลาที่แอมใช้แอมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เขาคุมมันได้ค่อนข้างโอเคแต่โดยส่วนตัวนะแอมชอบตัวนี้มากกว่าของ L'Oreal จะเป็นรุ่นหลอดเขียวนะคะตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่ารุ่นแบบว่า Matte Fresh นะ เขาโอเคกว่าแอมว่าเขาแบบดู matte กว่า แล้วก็แบบว่าเวลาที่ทาออกมามันจะคุมมันมากกว่านะคะแต่ว่าเขาไม่มีขายในเซเว่นไง เพราะฉะนั้นแอมก็จะแบบเวลาที่พกไปต่างจังหวัดหรือไปไหนมาไหนแอมก็จะพกเจ้าตัวเล็กตัวนี้เนี่ยแหละ ต่อมานะคะมาต่อที่ตัวที่ 7 ที่แอมจะนำมาพูดถึงนะ น่าจะ 7ได้ละมั้ง ใช่ใช่7แล้ว <laughs> 7นั่นก็คือนี่เลย เป็นมาสนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ BK นะ เขาจะเป็น Acne Mask นะคะ เวลาที่แอมใช้ก็คือแอมจะแบบทาบริเวณที่แบบเป็น T-zone หรือบางทีก็จะทาไปเลยทั่วหน้านะ ตัวนี้เขาจะช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีนะ แล้วก็เวลาที่ทาไปเขาจะเป็นกลิ่นแบบว่า tea tree เพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกสบายผิวนะคะแล้วทาไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะแห้งติดกับหน้าไปเลยนะคะ แล้วก็ล้างออกนะ แต่ว่าเวลาที่แอมอยู่ห้องอย่างเงี้ยแอมก็จะใช้เป็นแบบหลอดๆอย่างเงี้ย คือใช้ใกล้จะหมดแล้วนะ ค่อนข้างดีอ่ะแอมชอบมากเลยตัวเนี้ย ต่อมามาต่อกันที่ตัวที่ 8 นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาสตานะ จริงๆในเซเว่นเขาจะมีมาสตาประมาณ 2 แบรนด์หรือ 3 แบรนด์นี่แหละจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเท่าที่ใช้มารู้สึกว่าอันเนี้ยมันโอเคสุดนะ อันนี้นะคะคือของ Baby Bright นะคะ เป็น Tomato Gluta Eye Mask นะ แอมจะไม่ค่อยเน้นเรื่องลดแพนด้าหรืออะไรอย่างนี้มากเท่าไหร่ เพราะว่าแอมรู้อยู่แล้วว่าการนอนอ่ะมันน่าจะสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมจะเน้นเรื่องแบบว่าให้ใต้ตาชุ่มชื่นมากกว่านะคะ ซึ่งตัวนี้เวลาที่ใช้อะรู้สึกว่าใต้ตาชุ่มชื่นดีนะคะ แล้วก็แผ่นมาร์คของเขาอะทำมาไม่ได้หนาเกิน เพราะฉะนั้นแบบเวลาที่แปะลงไปคือมันจะไม่ไหลไปไหลมาไงมันก็แบบโอเคหน่อยเนาะ ซึ่งเขาจะเขียนเลยนะคะว่าลดพวกรอยแบบว่ารอยใต้ตาดำหรือว่าริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้รู้สึกจะราคา 25 บาทหรือ 29 บาทนี่แหละประมาณนี้นี่แหละ แต่ว่าไม่แพงนะ ต่อมานะคะตัวที่ 9 นะ ซึ่งแบบไม่ได้อยู่ในหมวด beauty หรืออะไรเลยนะ แต่ว่าเป็นของที่แบบใช้จริง ๆ แล้วก็แบบว่าใช้มานานมากๆแล้วนะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็นไหมขัดฟันนะของ Oral-B นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะแอมจะบอกว่าแอมติดไหมขัดฟันมาตั้งแต่ช่วงที่แอมจัดฟันแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่แบบใช้ไม้จิ้มฟันหรือแบบว่าไม่ได้ดูแลอะไรเท่าไหร่อ่ะมันทำความสะอาดไม่พอนะคะ แอมใช้ไหมขัดฟันมาหลายยี่ห้อมาก แต่ว่า Oral-B อ่ะเป็นอันที่แบบแอมรู้สึกว่าเขาแบบทำเนื้อไหมมาค่อนข้างที่จะแบบทำความสะอาดได้ดีแล้วก็ไม่ขาดง่ายแล้วก็ไม่ยุ่ยง่ายคือแบบดีสุดแล้วนะคะสำหรับคนที่จัดฟันนะแอมแนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันน่าจะดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดได้ดีกว่าการที่จะใช้แปรงสีฟันอย่างเดียวนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบทำความสะอาดได้ไม่เพียงพอนะคะก็ลองดูกันเนาะสำหรับคนที่แบบจัดฟันหรือคนที่ไม่จัดฟันก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะมาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆแอมเคยรีวิวไปแล้วนะเป็นรูปภาพนะคะเป็นมินิรีวิวนะนั่นก็คือนี่เลยเป็นลิปนะคะของ XOXO นะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเขียนมาบอกว่าเป็น waterproof นะเขามีในเซเว่นเนี่ยเขาจะมี 2 สีด้วยกันนะ แอมชอบทั้ง 2 สีเลยนะคะ แต่ว่าสีที่แอมจะมาให้เพื่อนๆดูเป็นสีเขาเรียกว่าสีเบอร์2นะคะเป็น rose pink นะ เป็นสีแบบออกชมพูชมพูแบบนี้ซึ่งเวลาทาไปอ่ะมันเป็นสีที่แบบนูดชมพูที่แบบดูแพงอ่ะคือไม่ถูกอ่ะแล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างที่จะติดทนนานดีนะคะแล้วก็ไม่หลุดลอกออกง่ายระหว่างวันอาจจะแบบกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีหลุดบ้างแต่ก็แบบเติมได้บ้างค่ะซึ่งราคาไม่แพงอ่ะแค่99 บาทดีแต่ว่า99 บาทดี99 บาทเองแต่ว่ามันก็ดีแล้วแอมก็ชอบด้วยนะคะก็ลองดูกันเนาะสำหรับคนที่แบบชอบลิปสติกที่แบบเป็นประมาณนี้คือเป็น liner นะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือจะต้องใช้กบเหลานิดนึงนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาพูดนะของถูกและดี10 อย่างไปแล้วนะคะที่มีในเซเว่นนะจ๊ะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะแล้วก็เป็นของที่แบบแอมใช้จริงๆนะคะก็ลองดูกันเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมาก็คอมเมนต์มาคุยกันเลยจ้าตอนนี้แอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย